ส่วนอีกหนึ่งนโยบายที่ทางรัฐบาลอภิสิทธิ์นะพยายามที่จะเน้นย้ำตลอดก็คือเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีได้คาดโทษเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้าในแต่ละพื้นที่ว่าจะต้องรับผิดชอบถ้าหากไม่สามารถปราบปรามยาเสพติดและก็อบายมุขต่างๆได้ค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีออกมายอมรับนะคะว่าการทำงานของตำรวจในการปราบปรามยาเสพติดและก็อบายมุขในปีที่ผ่านมานั้นยังถือว่าไม่เป็นไปตามเป้าค่ะ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลจะต้องเดินหน้าในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะ โดยบอกว่าจะต้องเข้มงวดกวดขันการปฏิบัติหน้าที่กันอีกรอบ ซึ่งก็หวังว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามานะคะ ถ้าหากไม่สามารถจัดการได้ระดับหัวหน้าของแต่ละพื้นที่จะต้องเข้ามาเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
ทางด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็ระบุว่าการที่ยาเสพติดกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งมีปัจจัยมาจากทั้งภายในและภายนอกประเทศโดยประเทศเพื่อนบ้านยังมีการสู้รอบมีการสู้รบแล้วก็ทำให้กองกำลังตามแนวชายแดนต้องเร่งรีบหาเงินไปซื้ออาวุธด้วยการส่งยาเสพติดเข้ามาขายในประเทศไทยพร้อมปฏิเสธว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปราบปรามยาเสพติดแต่เป็นปัญหาเรื่องการสนธิกำลังระดับปฏิบัติซึ่งต้องพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและย้ำว่าหากพบว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะถูกลงโทษอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้นายสุเทพได้เรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดในวันที่ สิบสี่ มกราคมครับเพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจแนวทางการปราบปรามยาเสพติด
ค่ะก็เป็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะคะที่นายกรัฐมนตรีออกมาย้ำแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะเร่งเดินหน้าอย่างชัดเจนค่ะ